สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทีนี้ก็นั่งนั่งโง่ๆนั่งอยู่เดียว ลำพังคนเดียวนะคะ ที่ทุ่งทิวลิปเมือง Morges นะคะทุกคน การถ่ายขึ้นไลฟ์เราจะถ่ายทำไม่ดีเนาะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นเอ่อความงามของพี่นีกับดอกทิวลิปนะคะทุกคน ไป เราก็อยู่ที่เมือง Morges นะคะ ติดทะเลสาบนะคะทุกคน นี่เขาก็กำลังเอ่อยังตุมๆอยู่นะคะ ยังไม่บานนะคะทุกคน
Bah, ouais, bah.
ทุ่งนี้ก็จะเป็นทุ่งสีขาวนะคะทุกคน แต่ยังไม่บานนะคะ เขายังไม่บาน ทุกคนสีแดง เขาสวยนะ เขาเด่นมากนะ สีแดงเนาะ
Je vais essayer de cette fois enlever vos casquettes. Enlève ta casquette. Ah non, non. Allez, vous me regardez.
Les blanches comme ça, les roses, je les trouve.
ทุกคน <laughs> ฝาก ฝากกดไลค์ให้พี่นีด้วยนะคะทุกคน แสงตะวัน แสงแดด เราก็ตื่นเต้นนะ เห็นทั้งดอกทิวลิปนะคะ เห็นทั้งคน เห็นทั้งแดดนะคะ ร้อนนะคะ จบคลิปนี้ก่อนนะคะทุกคนได้กี่นาทีแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ ให้กำลังใจพี่นีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ